สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริบุตร Channel และกลับมาพบกับผมอีกครั้งในสกู๊ปเด็ดการ์ตูนดัง วันนี้จะเป็นเรื่องราวของข้อดีโนบิตะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันเกิดโนบิตะวันที่ 7 สิงหาคม โดยก่อนหน้าก็มีแต่คลิปข้อเสียและวีรกรรมสุดจันไรของโนบิตะไปนะว่าไอเด็กแว่นคนนี้มันก็มีข้อดีเหมือนกันนะ ข้อดีของโนบิตะจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ ข้อที่ 1โนบิตะเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบใช้กำลัง เนื่องจากว่าเขาอ่อนแอแล้วก็ไม่ค่อยสู้ใครสักเท่าไหร่ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยถูกเจแอนซูเนโอรังแกอยู่บ่อยครั้ง และก็กลายเป็นปมที่อยากใช้ของวิเศษของโดราเอมอนในการแก้แค้นเจแอนกลับบ้าง ยกตัวอย่างในตอนกระจกโลกตรงข้าม ที่โนบิตะเนี่ยเข้าไปในกระจก และก็ไปขอให้โนบิตะในโลกตรงข้ามเนี่ยมาช่วยจัดการเจแอนแต่โนบิตะอีกโลกก็มีนิสัยที่แย่แล้วก็ชอบใช้กำลัง แถมยังข่มเหงน้ำใจของชิซุกะจนร้องไห้ออกมาอีก แต่สุดท้ายชิซุกะก็ได้รู้ว่าที่แท้ก็เป็นโนบิตะที่อยู่ในโลกกระจก เธอก็เลยวางแผนให้โนบิตะอีกคนเนี่ยกลับเข้าไปในโลกกระจก ในตอนสุดท้ายชิซุกะจึงบอกว่าถ้าโนบิตะในโลกกระจกเป็นคนเลวแล้วก็แปลว่าโนบิตะในโลกนี้ก็เป็นคนดีงั้นสินะ หรือจะในโดราเอมอนเล่ม0ตอนที่มีชื่อว่าภรรยาสุดที่รักเจโกะ โดราเอมอนก็ยุให้โนบิตะไปทำร้ายเจโกะ จะได้ทำให้เธอเกลียดและไม่ต้องแต่งงานกับโนบิตะ แต่โนบิตะบอกว่าจะไปทำผู้หญิงแบบนั้นได้ยังไงกันเล่า ใจร้ายเกินไป นี่คือส่วนดีของโนบิตะที่ไม่ชอบทำร้ายคนอื่นนั่นเองครับเรื่องที่ 2 โนบิตะเป็นคนที่มีความอยากได้อยากมีตลอดเวลา สังเกตนะครับ เหตุการณ์ในแต่ละตอนรวมถึง The Movie ปัจจัยที่ทำให้เกิดเรื่อง 80% ล้วนมาจากการที่เขาอิจฉาซูนิโอไม่ว่าจะเป็นฟอสซิลของไดโนเสาร์แบบลูกโลกจำลอง สตูดิโอถ่ายหนัง ดูเผินๆก็อาจจะเป็นนิสัยเสียที่เด็กอยากได้ของเล่นแพงๆ และก็ไม่เจียมฐานะตัวเอง ก็เลยไปสัญญาบ้าๆบอๆกับซูนิโอไว้เช่นกินสปาเกตตี้ทางจมูก แต่จริงๆมันเป็นนิสัยของคนที่ทะเยอทะยานอย่างหนึ่ง เพราะความอยากได้อยากมีเนี่ยก็ทำให้มนุษย์ได้สิ่งใหม่ๆขึ้นมา เป็นนิสัยของนักประดิษฐ์แบบเทสลาหรือว่าเอดิสัน ดังคำกล่าวของสตีฟ จ็อบส์ที่บอกว่า be hungry be foolish แปลไทยก็แปลว่าจงหิวกระหายตลอดเวลา เพราะความหิวกระหายในการสร้างนวัตกรรมนี่แหละครับ บางตอนก็ชวนเดคิสุงิมาช่วยประดิษฐ์ยานขึ้นมาด้วย หรือจะเป็นตอนที่มีชื่อว่าสร้างแบบรถไฟจำลอง โนบิตะกับโดราเอมอนก็ใช้กล้องถ่าย3มิติทำเมืองรถไฟจำลองออกมาจนซูนิโอต้องตกตะลึงไปเลย โนบิตะจริงๆก็มีนิสัยของนักบุกเบิกอยู่ในตัวเหมือนกันครับ เรื่องที่ 3 โนบิตะเป็นคนที่คิดอะไรก็ทำทันที เช่นในตอนไดโนเสาร์ของโนบิตะที่เขาอยากจะเอาชนะซูนิโอเมื่อเขาคิดว่าจะขุดซากฟอสซิลเขาก็ทำทันทีแบบไม่ลังเลครับ แม้ว่าโดเรมอนจะพยายามกระแนะกระแหนว่าอาจจะเป็นอึของแมมมอสก็ได้ ก็ไม่ได้ทำให้โนบิตะยอมแพ้ ยังคงทำให้เขาใช้ผ้าคลุมกาลเวลาทำให้ฟอสซิลกลับมาเป็นไข่ของไดโนเสาร์อีกครั้ง และก็สามารถฟักพีสึเกะออกมาได้ โดยไม่ได้สนใจคำสบประมาทของคนรอบข้าง ก็นับว่าเป็นข้อดีข้อหนึ่งของโนบิตะเขาละครับ เรื่องที่ 4 โนบิตะเนี่ยเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น และสามารถฟังเสียงร้องไห้ในจิตใจของคนอื่นได้ดี รวมไปถึงการอยากช่วยเหลือคนอื่นที่ลำบากอยู่บ่อยครั้ง ทั้งที่อาจจะไม่มีความเกี่ยวข้องกับตัวเองก็ได้ ยกตัวอย่างตอนที่สุนัขของชิซุกะที่ชื่อว่าเปโร่ตาย โนบิตะก็ไปตกปากรับคำว่าจะขอร้องให้โดราเอมอนช่วยเหลือ โดราเอมอนบอกว่าไม่มีเครื่องมือวิเศษอันไหนสามารถทำให้สิ่งมีชีวิตฟื้นมาได้ เอาจริงก็มีผ้าคลุมกาลเวลาอยู่ทำไมไม่ใช้นะฮะ แต่โนบิตะบอกว่าเผลอรับปากไปแล้ว สุดท้ายทั้งสองคนก็เลยใช้ time machine เนี่ยย้อนไปยังอดีต ให้เปโร่กินยาแล้วก็สลบไปเหมือนตาย เมื่อกลับมายังยุคปัจจุบันเนี่ยเปโร่ก็ฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง และเปโร่ตัวนี้ก็ยังโผล่ใน The Movie สำรวจแดนจันทราอีกด้วย ซึ่งในตัวอย่าง movie ไดโนเสาร์ตัวใหม่ของโนบิตะชิซุกะก็เป็นคนบอกเองครับว่าโนบิตะสามารถฟังเสียงร้องไห้ในหัวใจของคนอื่นได้และมีสิ่งมีชีวิตอีกมากมายที่โนบิตะช่วยไว้ ไม่ว่าจะเป็นการใส่ชีวิตให้ต้นไม้คีโบ และก็ถูกคุณแม่ดุด่าตำหนิเอาอยู่บ่อยครั้ง และก็ยังช่วยเหลือเปโกะหรือว่ามนุษย์ต่างดาวแบบปาปี้โรพอหรือว่าลูกะและมนุษย์ต่างดาวอีกหลายคนครับ สรุปว่าโนบิตะก็พร้อมจะช่วยเหลือทุกคนนั่นแหละครับเรื่องที่ 5 โนบิตะเนี่ยเป็นคนที่มีฮิริโอตตัปปะหรือความกลัวความผิดบาปในเรื่องการทำชั่วอยู่พอสมควร ก็มีหลายตอนนะครับที่เขาทำเรื่องร้ายๆจากของวิเศษโดราเอมอน เช่นในตอนพาสปอร์ตซาตานที่เขาทำเรื่องชั่วๆแล้วก็เตะถังขยะล้มระเนระนาดบางทีก็แกล้งชาวบ้านซื้อการ์ตูนฟรีจากร้าน พอเขาอ่านหนังสือการ์ตูนเนี่ยก็กลับคิดเองได้ แล้วก็ลุกขึ้นไปเก็บขยะลงถังตามเดิมครับทำให้โดราเอมอนรู้สึกประทับใจที่โนบิตะคิดได้เอง อย่างในตอนที่ได้ดินสอคอมพิวเตอร์ สุดท้ายโนบิตะก็เลือกที่จะไม่ใช้มันในการโกงข้อสอบ เพราะกลัวว่าโดเรมอนจะรังเกียจเขาไปตลอดกาล แม้ว่าสอบได้ร้อยแต่โกงเนี่ยมันก็ไม่ได้น่าภูมิใจอะไร เขาก็เลยวางดินสอนี้ลงครับ เรื่องที่ 6 โนบิตะเป็นคนที่ชอบแบ่งปันสิ่งดีๆกับคนอื่น เช่นตอนดินสอเขียนเงิน เขาก็ไม่รู้เลยว่าถ้าเขียนเงินมาใช้แล้วเนี่ยจะต้องทำงานชดเชยทีหลัง พอมีดินสอเขียนเงินเนี่ยเขาก็ไปซื้อของให้คนโน้นคนนี้นะฮะ ชอบซื้อของให้ชิซึกะ แล้วถึงขั้นจะซื้อสนามเบสบอลให้กับไจแอนท์เลยทีเดียว จนโดราเอมอนต้องรีบมาเบรก แล้วก็บอกว่าดินสอนี้ถ้าเขียนเงินจะต้องทำงานชดใช้ทีหลัง และก็ยังมีอีกหลายตอนครับ เช่นนกสีฟ้าแห่งความสุขที่เมื่อดักจับนกแล้วเอามาฉีดสีฟ้าแล้วเนี่ยความสุขก็จะเข้ามาหา เขาก็เลยออกไปหาชิซึกะแล้วก็บอกว่าฉันจะช่วยเธอมีความสุข ตอนนี้ฉันก็มีความสุขอยู่แล้วละจ้า จากนั้นเขาคิดจะไปช่วยซูนิโอบ้าง แต่ซูนิโอปฏิเสธแล้วบอกว่าฉันก็รวยมีความสุขกว่าพวกนายอยู่แล้ว หรือแม้แต่ไจแอนที่เขาไม่ชอบหน้า เขาก็เสนอตัวจะช่วยซ่อมเครื่องเล่นเทปของไจแอนเช่นกันครับเรื่องที่ 7 โนบิตะเนี่ยเป็นคนที่สามารถใจดีได้กับทุกคนครับยกตัวอย่างเช่น ตอนสงครามหุ่นเหล็กเขาก็ไม่กล้าจะยิงลิลูลูทำให้ถูกลิลูลูเนี่ยยิงเฉี่ยวกลับมา และก็ทำให้ลิลูลู เริ่มเห็นจิตใจที่มีเมตตาของมนุษย์ หรือจะตอนตำนานสุริยกษัตริย์โนบิตะเนี่ยต้องเจอกับเจ้าชายทีโอที่มีหน้าตาเหมือนเขาเปียบแต่เจ้าชายเป็นคนที่ชอบใช้กำลังและก็มีจิตใจที่หยาบกระด้างแถมยังไม่ให้เกียรติผู้หญิงแบบชิซุกะอีกด้วยในขณะที่โนบิตะมีสถานะเป็นเจ้าชายแต่เขาก็ไม่ได้ทำเรื่องแย่ๆหรือว่าใช้อำนาจบาตรใหญ่แต่ประการใดครับแถมยังสอนคิคุเล่นพันได้และก็ใจดีกับเด็กๆด้วยพอถึงการเล่นบอลซาคาดี้ที่เดิมพันด้วยชีวิตหลังจากที่ช่วยทีโอเอาชนะได้แล้วเขาก็เลือกจะไว้ชีวิตคู่ต่อสู้แถมสอนทีโอว่าแค่ได้เล่นกีฬากันแบบสนุกก็พอแล้วก็ทุกคนเนี่ยเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรือไงทำให้เจ้าชายทีโอเริ่มคิดได้แล้วว่าเขาขาดอะไรไปในการขึ้นมาเป็นกษัตริย์ที่ดีนั่นก็คือจิตใจที่มีเมตตาและนึกถึงผู้อื่นสุดท้ายเขาก็เลยยกเลิกการบูชายัญและการใช้ความรุนแรงทั้งหมดในอาณาจักรลงโนบิตะก็เสมือนว่าเป็นนักสันติวิธีคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับเรื่องที่ 8 โนบิตะเนี่ยพร้อมจะเสียสละตัวเองหายอมที่จะทนทุกข์ทรมานแทนคนอื่นได้ขอให้คนคนนั้นเนี่ยมีความสุขก็พอแล้วเช่นในตอนผมจะติดหวัดแทนเองตอนนี้เนี่ยโนบิตะก็ติดหวัดแทนคุณพ่อด้วยพอตัวเองได้หวัดทีแรกก็จะไปส่งต่อหวัดให้คนอื่นก็ไปหลอกให้ซูนิโอเนี่ยมารับหวัดแทนพอพ่อของซูนิโอมาชวนไปดูหนังแต่ซูนิโอป่วยอยู่ก็เลยไปไม่ได้ซูนิโอก็ร้องไห้เสียใจจนโนบิตะใจอ่อนขึ้นมาแม้ว่าจะเคยหมั่นไส้ซูนิโอแค่ไหนสุดท้ายโนบิตะก็รับหวัดกลับมาแล้วพอไปเจอเดคิซุงิตอนแรกจะส่งหวัดต่อไปให้เขาแต่กลายเป็นว่าเดคิซุงิเป็นไข้อยู่โนบิตะก็เลยใจอ่อนครับรู้สึกสงสารแล้วก็รับหวัดมาแทนเดคิซุงิอีกและพอมาเจอเจแอนทีแรกก็จะส่งหวัดไปให้คนที่เขาเกลียดแต่ตอนนี้เหตุการณ์พลิกผันครับเจแอนเนี่ยมาพยุงโนบิตะขึ้นมาแล้วก็ถามด้วยความเป็นห่วงว่านายเป็นอะไรหรือเปล่าที่บ้านฉันมียาดีนะดูแลสุขภาพด้วยและอย่าออกมาเดินข้างนอกพอเห็นเจแอนใจดีขึ้นมาก็ทำให้โนบิตะใจอ่อนและบอกว่าจะรับหวัดของคนอื่นไว้แทนแต่ว่าโชคดีก็ไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งที่มีร่างกายแข็งแรงเขาบอกว่าเขาอยากเป็นหวัดเพราะว่าหลงรักนางพยาบาลคนหนึ่งโนบิตะก็เลยส่งหวัดต่อให้เขาเรื่องราวก็เลยจบลงได้ดีครับและนอกจากนี้ในตอนลาก่อนชิซุกะโนบิตะก็พยายามให้ชิซุกะเนี่ยเกลียดเขาเพื่อจะได้ไม่ต้องแต่งงานกับชิซุกะและทำให้ชีวิตของชิซุกะตกต่ำลงถึงขั้นกินยาทำให้คนเกลียดแต่กลายเป็นว่าชิซุกะกลับมาช่วยโนบิตะแทนครับนี่ก็นับว่าเป็นหนึ่งในข้อดีของโนบิตะก็ว่าได้ครับที่สามารถทุกข์แทนคนอื่นได้ขอให้คนที่เขารักมีความสุขก็พอแล้วล่ะครับผมเรื่องที่ 9 โนบิตะมีพรสวรรค์ในการแม่นปืนกับพันได้ยกตัวอย่างในตอนที่มีชื่อว่าโนบิตะสิงปืนไวเขาก็ได้โชว์เท่ในการปราบผู้ร้ายจนคนในหมู่บ้านก็ยกให้เป็นนายอำเภอเลยทีเดียวครับแม้ว่าโนบิตะจะแอบใจเสาะไปบ้างแต่เมื่อจัดการกับเหล่าร้ายได้แล้วก็ทำให้สาวสวยผมทองที่ชื่อว่าเบสปลื้มไปเลยแหละครับยังได้โชว์ฝีมืออีกมากมายเช่นในตอนโนบิตะนักบุกเบิกอวกาศกับตอนโนบิตะผู้กล้าแห่งอวกาศที่ได้โชว์เทพ skill พันได้เพื่อจัดการหัวหน้าแก๊งโจรสลัดนั่นเองครับเรื่องที่ 10 โนบิตะเป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่อชีวิตและพร้อมจะลุกขึ้นสู้ทุกครั้งแม้ว่าจะล้มลงหลายๆครั้งตอนเด็กๆเนี่ยคุณย่าก็บอกให้เขาล้มแล้วลุกเหมือนตัวดารุมะตุ๊กตาล้มลุกที่คุณย่าเป็นคนมอบให้เขาเมื่อโนบิตะระลึกถึงความหลังได้ก็กลับมาสู้ชีวิตอีกครั้งแบบที่โนบิตะอีก 45 ปีข้างหน้านั่ง time machine กลับมาหาแล้วบอกว่า จากนี้ไปนายจะล้มลุกคลุกคลานอย่างยากลำบาก แต่แล้วก็จะลุกขึ้นสู้ใหม่ทุกครั้ง เป็นบทสรุปชีวิตของโนบิตะที่สุดท้ายเขาก็เปลี่ยนแปลงตัวเองและกลับมาสู้ชีวิต จนสามารถมีลูกส่งไปฮันนีมูนที่ดวงจันทร์ได้สำเร็จนั่นเองครับสำหรับข้อดี 10 ประการในวิถีชีวิตของโนบิตะก็มีเพียงเท่านี้ และเพื่อนๆสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ และสามารถกดโพสต์ก่อนเพื่อทราบข้อความล่าสุดด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ